สวัสดีครับ พบกับรายการ I see U นะครับ พบกับผมชิน ชินวิทย์โสดีครับผม วันนี้นะครับรายการเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอด แห่งผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และออกแบบผลงานนะครับ จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดออกแบบสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับ จากบริษัท Canon Marketing แห่งประเทศไทยครับผม ตอนนี้นะครับพี่ๆเขาก็ได้มาอยู่ณที่นี้แล้วนะครับผม ตอนนี้ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ ครับผมขณะนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับพี่ๆนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดนะครับผมตอนนี้เราก็มารู้จักกับพี่ๆเขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ พี่ชื่อธนเศรษฐ์ ภาติกิจอนันต์ครับ ชื่อเล่นชื่ออ้นนะครับ เรียนนิเทศศิลป์ปีสามครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเทพพิทักษ์สังจ้ายนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่านิกครับ เรียนสาขานิเทศศิลป์เหมือนกันครับ
ครับ ชื่อนนทพัฒน์พร้อมเพียงนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาร์ปครับ อยู่สาขานิเทศศิลป์เหมือนกันครับ
ค่ะ ชื่อชวนชมนันทมงคล ชื่อเล่นชื่อบัวค่ะ อยู่นิเทศศิลป์เหมือนกันค่ะ
ครับผมพี่อ้นพี่นิกพี่ชาพี่บัวนะครับจากนิเทศศิลป์นะครับสถาปัตย์ปีสามนะครับผมเรามารู้จักกับตัวโครงการก่อนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมายังไงครับโครงการนี้ถึงได้กำเนิดขึ้นมานะครับโครงการนี้ชื่อโครงการว่าอะไรครับผม
ค่ะ ชื่อโครงการว่า Canon U Challenge ค่ะ จัดโดยบริษัท Canon Thailand Marketing จำกัดค่ะ
อืมครับ และในเรื่องของหัวข้อการประกวดนะครับผมมีขั้นตอนการประกวดเป็นยังไงมีหัวข้อว่ายังไงครับ
ครับ ก็เป็นการประกวดนะครับ มี สาม หัวข้อนะครับ ก็มีแฟชั่นแฟชั่น photobook นะครับ แล้วก็มีหนังสั้น แล้วก็มีสื่อโฆษณสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ graphic design ครับ
ครับผม แล้วพี่ๆลงการแข่งขันประกวดในหัวข้ออะไรครับ
สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ graphic design ครับ
อืมครับ เรามาดูในขั้นตอนการประกวดกันครับว่าเขามีขั้นตอนการประกวดเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากตอนแรกเลยนะครับ
ครับตอนแรกเราได้โจทย์มานะครับ แล้วก็เริ่มทำงานกันก่อนโดยแบบเราส่งผลงานรอบแรกครับ เราได้รับเลือกไปเป็น สิบสอง ผลงานนะครับ ที่ได้เข้าไปคุยกับดีไซเนอร์มืออาชีพอะครับ แล้วเขาก็ได้ให้คำแนะนำกับเราครับ
ครับผม
ให้เราไปแก้งานมาอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
และทีเนี้ยเราก็ได้กลับมาทำผลงานของเราใหม่ตามคำแนะนำของมืออาชีพที่เขาให้เรามาครับ
ครับผม
แล้วเราก็ส่งผลงานอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
แล้วจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะประกาศผลที่ Central World ครับ
อ๋อ ครับแล้วระยะเวลาระยะเวลาในการประกวดเนี่ยเขาให้เวลานานไหมฮะ
น้ำท่วม
ก่อนรอบแรกก็หลายเดือนอยู่ครับ
รายเดือนติดน้ำท่วม
เพราะว่า เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำท่วมพอดีครับ
เขาเลื่อนตอนแรกคือให้ส่งตอนช่วงน้ำท่วมแต่ว่าทีนี้พอน้ำท่วมก็เลยเลื่อนมา
ครับผม อ๋อน้ำท่วมเลยได้เลื่อนมาอีกนะครับ
ใช่เลื่อนไปเรื่อย
แล้วในช่วงสุดท้ายการแข่งเนี่ยเขาใช้เวลาตัดสินกันนานไหมแล้วเขาเรียกเราเข้าไปคุยอะไรไหมฮะ
ๆก็
สองอาทิตย์
ใช่สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมครับโอเคอยากจะให้พี่ๆนะครับช่วยเล่าถึงขั้นตอนการทำงานครับไปยังไงมายังไงจนได้เป็นผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับผม
ครับทีมเราครับก็มีกัน ห้า คนนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยแยกกันคิดก่อนโดยเอาแบบแก่นไอเดียของเขาครับ ที่ว่าโดนใจอย่างแรงเนี่ยเราก็ไปแยกกันคิดว่าโดนใจอย่างแรงเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็เอาไอเดียของเราแต่ละคนเนี่ยมาทำเป็นคอนเซปต์แล้วมาคุยกันว่าอันไหนเนี่ยมันดีอันไหนมันไม่ดี
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราได้โจทย์มาคือให้หาแรงบันดาลใจจาก มิวสิกวิดีโอที่เป้เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ครับผม
คือโฆษณาที่โดนใจอย่างแรงอะครับ
ฮะ
เราก็ดึงตัวนั้นเป็น key visual หลักก่อน
อ่า
แล้วก็แบ่งงานให้เพื่อนห้าคนเนี่ยไปหาแรงบันดาลใจว่าในความที่โดนใจอย่างแรงของแต่ละคนเนี้ย
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ในมุมมองของแต่ละคน
ครับผมอ๋อเริ่มมาจากโฆษณาพี่เป้ละอ่าครับผมขั้นต่อไปครับ
ก็แบบก็แต่ละคนนะครับก็แบบไปคิดมาว่าโดนใจอย่างไรของอ่าของตัวเองเนี่ยคือเป็นยังไงครับแล้วก็
อืม
เอาของแต่ละคนนะครับมามาคุยกันว่าเอ่อชอบของใครอันไหนโดนหรือว่าอันไหนไม่โดนยังอะไรยังไงครับแล้วก็ เอ่อหาข้อสรุปนะครับว่า อ่าจะเอาอันนี้เป็นเป็นหลักแล้วคือชอบของใครอีกก็เอามาเสริมในผลงานของตัวเองนะครับแล้วก็ สรุปย่อยๆนะครับแล้วก็แบบให้เป็นหนึ่งชิ้นงานนะครับก็คือเป็นโปสเตอร์หลักก่อนนะครับ
อืม ครับ
ครับพอเราได้โปสเตอร์หลักเนี่ยซึ่งก็คือ reflection อย่างทีมเราที่เราแบบเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเอามาขัดเกลาแล้ว
Reflection ฮะ ครับผม
ครับแล้วก็เอาโปสเตอร์หลักเนี่ยเป็นหลักในการออกแบบงานชิ้นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดหรือว่าป้ายโฆษณา standee ครับ ที่เป็นแบบ
อ๋อ
งานเสริมอะครับเป็นเพราะว่า Key Visual ที่เขาให้ออกแบบเป็นหลักเนี่ยคือโปสเตอร์มัน
โปสเตอร์นะครับผม
ครับให้มันไปในทางเดียวกันนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็มารวมกันแล้วแล้วต่อไปเป็น
อ่า
สี่ชิ้น
พอ ค่ะเราต้องทำส่งในรอบแรกเราทำส่งสี่ชิ้น
สี่ชิ้นมีอะไรบ้างครับ
ก็มีโปสเตอร์มี standee มีบิลบอร์ดแล้วก็
อืมอะไรครับ
เอ่อ
ป้ายป้าย
Building Web
building web
อ๋อ
ครับผม
ค่ะก็
หลังจากการส่งไปแล้วแล้วผลตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยค่ะ ก็ตอนที่ผล คือเขาประกาศผลมาแล้วเราก็ไปที่เอ่อ
ไปคุยกับดีไซเนอร์
ใช่ค่ะไปคุยกับ graphic designer แล้วเขาก็เป็นเอ่อ
ครับผม
เพราะว่าไงนะประมาณ
เขาคอมเมนต์มาประมาณว่า
ไม่เป็นคอนเสิร์ต
ยังไม่เป็นคอนเสิร์ตเป็นแบบคือธีมในตอนแรกคือเป็นเอ่อ color party
ครับผม
แล้วเราก็ทำเป็นเอ่อปาร์ตี้จนมากเกินไปเขาเลยแบบว่าอ่า ใส่ความเป็นคอนเสิร์ตเข้าไปนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้ปรับใหม่
อืม
ปรับปรับปรุงให้เป็นคอนเสิร์ตมากขึ้น
ครับปรับแต่ง จากตอนแรกเป็น color color party ใช่ไหมครับแล้วก็เอาธีมของร้านคอนเสิร์ตใส่เข้าไปอีกนะครับก็เลยเปิดเป็นผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หลังนั้นอีกประมาณสองสัปดาห์ใช่ไหมสองสัปดาห์ถึงส่งกลับไปอีกที
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
นะครับแล้วพอหลังจากการที่ส่งกลับไปปุ๊บผลตอบรับกลับมาเป็นไงบ้างครับ
อืมไม่มี
ได้ครับ
<laughs> ก็จริงๆเขาก็มีลงรูปในเว็บแล้วก็ให้คนมาดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมฮะ
ค่ะก็
พูดถึงว่าความพอใจของเรานะ
ความจริงๆก็พอใจค่อนข้างมากนะ
ครับอืม
ว่าปรับแล้วก็ยังโอเคนะก็สวยสวยขึ้น
ก็จริงๆก็ในตั้งแต่ครั้งแรกก็ชอบแต่แบบอันแรกมากมากที่สุดอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็มาปรับแต่งเพิ่มขึ้นไปให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อสำหรับจุดเด่นคิดว่าคิดว่ากรรมการเขาดูยังไงถึงแบบมองเห็นจุดเด่นของเราแล้วเอาเราเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้จุดเด่นของทีมคืออะไรครับ
จุดเด่นของทีมนะครับก็คือ reflection นั่นแหละครับ
Reflection นะฮะ
reflection คือการระเบิดมุมมองสะท้อนความต่างใช่ไหมครับ
อืมครับ
คือการดึงเอา character ของตัวเป้นะครับ มาบวกกับ ตัวกล้องอะครับ
ครับ
Canon ตัว หกสิบ ดี เนี่ยครับมีเคสที่เป็นสีใช่ไหม
ครับผม อ่า
ใช่ครับ แล้วก็ ดึงส่วนที่เป็นจุดเด่นของกล้องตัวนี้มา
ครับหกสิบดีที่เห็นแบบประกาศในรถไฟฟ้าหรือเปล่าฮะใช่ไหมที่มันเป็นสีเปลี่ยนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
เราก็มา คิดต่อกันว่า เป้กับตัวกล้องนี้เราจะทำยังไงให้ดูเป็นคอนเสิร์ต
อืม
เราก็เลยใช้ชื่อตามสโลแกนที่ว่า
ครับ
ระเบิดมุมมองสะท้อนความต่างครับ
อ๋อคราวนี้มีกล้องมีคอนเสิร์ตเข้ามาแล้วก็มารวมกันนะครับก็เกิดมาเป็นมุมมองขึ้นมาที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ Reflection นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
สำหรับการประกวดการแข่งขันเนี่ย ได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากการประกวดครั้งนี้นะครับ
ประสบการณ์ก็คือแบบได้ทำงานร่วมกันในในทีมครับแล้วก็แบบได้แชร์ความรู้กันบางทีแบบอ่าเรามีความรู้ในตรงนี้แล้วก็เพื่อนเราไม่เพื่อนเราไม่มีแล้วก็แบบได้แบบความรู้เพิ่มเติมจากจากแบบการแชร์กันได้คุยกันนะครับ
อืมครับ
แล้วเราก็ยังได้แบบได้คำแนะนำจากมืออาชีพครับซึ่งแบบเขามองงานเราเป็นจริงๆอะครับแบบว่าเขารู้ว่าเราแบบดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนครับ
ครับ อ๋อครับผม บัวครับ
ค่ะก็ได้ประสบการณ์จริงในการทำงานได้ รู้ว่าการทำงานเป็นทีมเป็นยังไงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ได้รู้ว่าเวลาคนเขาไปทำงานจริงๆอ่ะเป็นยังไงแบบไปดูไปเจอกับดีไซเนอร์ที่เขาทำงานจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับงานของเราแล้วก็
ครับผม
ได้ไปดูงานของคนอื่นที่
อืม
จากหลากหลายมหาลัยว่าเขาเนี่ยทำงานในสไตล์ไหน มีวิธีการทำงานยังไงก็ได้ไปไปทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นด้วยค่ะ
ครับผมอ่า ขอบคุณมากนะครับสำหรับสุดท้ายแล้วอยากจะให้เชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจอยากจะลองมาออกแบบออกมาดีไซน์ส่งความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองไปประกวดบ้างนะครับอยากให้เชิญชวนเพื่อนๆลองมาแข่งขันลองมาประกวดกันดูครับ
การประกวดเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองดูกัน เพราะว่าโอกาสมีไม่มาก
ครับ
ก็ต้องสู้ๆนะครับ
ครับสู้ๆ
ครับก็อยากให้มาประกวดนะครับคือแบบได้แบบเอาความรู้ที่เรามีนะครับได้ไปใช้จริงนะครับแล้วก็แบบผลตอบรับกลับมาคือจะได้รู้ว่าแบบงานเราน่ะอยู่ในระดับไหนแล้วก็ สามารถที่แบบ ไปทำงานจริงๆแล้วจะได้รู้แบบมุมมองกว้างๆครับว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็สามารถเอามาใช้จริงๆได้ครับ
ครับผม
ครับก็เช่นเดียวกับเพื่อนนะครับก็แบบการประกวดเนี่ยก็ทำให้เราได้ใช้ ผลงานใช้ความสามารถที่เราเรียนอยู่เนี่ยมาแบบสร้างสรรค์ผลงานที่แบบเราเอาจริงเราเอาอะไรไปแข่งกับไปแข่งกับคนที่อยู่ภายนอกครับคนที่แบบเราไม่รู้จักไม่รู้อะไร
ครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็การประกวดเนี่ยครับเป็นการสร้างโอกาส มากๆเลยนะสำหรับผลงานของเราที่แบบจะใช้ในอนาคตนะครับ
ครับอืม
ค่ะก็การที่เราไปเข้าประกวดอย่างนี้เราก็จะแบบ ได้ connection เพิ่มมากขึ้น ได้เจอกับคนที่ทำงานในสายงานเดียวกัน ก็ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้ไปลองเข้าไปประกวดงานแบบนี้ค่ะ
ครับ นะครับขอบคุณมากนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาได้เห็นมุมมองต่างๆนะครับได้เจอกับที่ที่เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับที่ได้ชนะการประกวดได้นะครับซึ่งวันนี้พี่ๆก็ก็มาถ่ายทอดมุมมองความคิดแล้วก็ประสบการณ์จากการประกวดให้เราได้เห็นกันนะครับวันนี้นะครับทางรายการ I SEE U ก็ขอขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ได้พบกับพี่ๆนะครับจากคณะสถาปัตย์นะครับซึ่งมีความสามารถนะครับในทางด้านความคิดสร้างสรรค์ในทางด้านการออกแบบจนได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับวันนี้นะครับทางรายการขอฝากนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆในสถาบันนะครับให้หาเวทีการแข่งขันนะครับและให้ได้รางวัลชนะเลิศให้ได้นะครับผมสำหรับทางรายการเรา I SEE U จะติดตามทุกท่านไปทุกที่ครับผมและพบกันนะครับสำหรับรายการ I SEE U นะครับ